มาอัพสกิลเพื่อป้องกันข้อมูลของคุณด้วยทักษะความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์เรียนฟรีมีใบประกาศนียบัติให้พบกับ บทเรียนออนไลน์ใหม่จากสถาบันพัฒนาบุคลากรภาครัฐด,ด้านดิจิทัลหรือ TDGA หลักสูตรพัฒนาทักษะด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เบื้องต้นเพื่อให้ทุกคนสามารถพัฒนาทักษะด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นสิ่งสําคัญ<ม>ความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามทางไซเบอร์และเรียนรู้วิธีประเมินความเสี่ยงใน การป้องกันข้อมูลที่สําคัญของหน่วยงานพร้อมวิธีการรับมือและแก้ไขเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนื้อหาครอบคลุม6หัวข้อสําคัญการประเมินความเสี่ยงด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ความสามารถในการเตรียมตัวและตอบสนองต่อภัยคุกคามทางไซเบอร์กรอบมาตรฐานด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์การป้องกันความเสี่ยงโดยการประเมินช่องโหว่การตรวจสอบและเฝ้าระวังภัยคุกคามทางไซเบอร์การ เผชิญเหตุภัยคุกคามทางไซเบอร์และการฟื้นฟูความเสียหายจากภัยคุกคามทางไซเบอร์โดยทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนให้ทุกคนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ทันทีเพราะการป้องกันข้อมูลของคุณเป็นเรื่องสำคัญสมัครเรียนฟรีวันนี้พร้อมรับใบประกาศนียบัตรแบบออนไลน์ได้ที่ tdga.dga.or.th